สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2566 เช้านี้ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมไปโรงเรียน วันนี้นะครับอยู่ที่โรงเรียนมีกิจกรรมในตอนเช้านะครับ ก็คือวันภาษาไทยวันสุนทรภู่นั่นเองครับ ผมชนะการประกวดแข่งขันการร้องเพลงไทยลูกทุ่งนั่นเองครับ ก็เลย จะได้ขึ้นไปแสดงบนหอประชุมให้กับพวกนักเรียนพี่ๆน้องๆนะครับ รับชมนะครับ ผมก็ได้แสดงครับ แล้วก็มีต่อด้วยการร้องเพลงวงสตริงนะครับ ที่ทำการซ้อมกันไว้นะครับ ของม.ต้น ผมก็ต้องขึ้นไปร้องเพลงอีกด้วยนะครับ วันนี้มี 2 กิจกรรมนะครับ แล้วก็วันนี้คาบเช้าไม่ได้เรียนครับ ก็จะเรียนแค่ช่วงบ่ายนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้กิจกรรมที่เสริมเข้ามาก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนกิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ โอเคครับ อันนี้พ่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมพร้อมไปโรงเรียนครับ บ๊ายบาย